มื้อนี้พามาเบิ่ง สถานีรถไฟมหาชัยครับผม มาแล้ว อันนี้มาจากวงเวียนใหญ่
เรายังไม่เดินนะ
คนหลายที่ไหน อะไรนะอินทผลัม โลถุงละ150ถุงละ200 300ปลาอะไร อันนี้ปลาสลิด ปลาทูก็มีครับผม ผลไม้ก็มีครับ เยอะแยะเลย มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใด
299บอกค่ะวันนี้ขาย
ปลาหวานปลาหวาน
พี่ชิมได้ค่ะ อร่อย2ถุง90 บาท ก่อนได้นะ
290 บาทพี่เลือกก่อนได้ค่ะมาหวานมาเส้นเข้ามาเลือกก่อนได้นะ หาได้อยู่พี่ถามได้เลือกก่อนได้นะ ปลาหวานปลาเส้นนี่หมูแดงก็มีนะ100 เดียว
ชิมได้ด้วย
ร้อยเดียวร้อยเดียวไหมคะหอยหวานปลากระพงหอยนางรมร้อยเดียวร้อยเดียวเลยจ้ะ
ของขายหลายที่เก่าครับ ปู ปลาทูสด
ปลาเรือบ้านเราเลยจ้า หมึกสดๆ เลยนะ ย่างยำนะ
กระถินก็มี นี่ครับ กุ้งสดๆ เป็นๆ เลยนะครับ ยังดิ้นอยู่เลย 280 260 นี่หมึกย่างครับผม โอ๊ย